พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมาลาคีบทที่2 อิสราเอลทำให้พันธสัญญาเสื่อม เราทุกคนมีบิดาคนเดียวไม่ใช่หรือ พระเจ้าองค์เดียวได้ทรงสร้างเรามิใช่หรือ แล้วทำไมเราจึงทรยศต่อกันและกัน ทำให้พันธสัญญาของบรรพบุรุษของเราเป็นมลทิน ยูดาห์ก็ทรยศ การน่าเกลียดน่าชัง เขาก็ทำกันในอิสราเอลและในเยรูซาเล็ม เพราะว่ายูดาห์ได้ทำให้สถานศักดิ์สิทธิ์ของพระยาเวห์ ซึ่งพระองค์ทรงรักนั้นเป็นมลทิน และได้ไปแต่งงานกับบุตรีของพระต่างด้าว ขอพระยาเวห์ทรงกำจัดชายคนใด ที่ทำเช่นนี้ทั้งครอบครัวเสียจากเต็นท์ของยาโคบ ถึงแม้ว่าเขาจะนำเครื่องบูชาถวายแด่พระยาเวห์จอมทัพก็ตามเถิด และพวกท่านได้ทำอย่างนี้อีกด้วย คือท่านเอาน้ำตารดทั่วแท่นบูชาของพระยาเวห์ ร้องไห้คร่ำครวญเพราะพระองค์ไม่สนพระทัย หรือรับเครื่องบูชาด้วยชอบพระทัยจากมือของท่านอีกแล้ว พวกท่านถามว่า เหตุใดพระองค์จึงไม่รับ เพราะว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพยานระหว่างท่านกับภรรยาคนที่ท่านได้เมื่อหนุ่มนั้น แม้ว่านางเป็นคู่เคียงของท่าน และเป็นภรรยาของท่านตามพันธสัญญา ท่านก็ทรยศต่อนาง และไม่มีสักคนหนึ่งที่มีสติจะทำอย่างนี้ ผู้มีสตินั้นย่อมประสงค์อะไร ย่อมประสงค์ลูกหลานที่เชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้นจงระวังตัวให้ดี อย่าให้ผู้ใดทรยศต่อภรรยาที่ได้เมื่อหนุ่มนั้น พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่า เพราะว่าเราเกลียดชังการหย่าร้าง และความทารุณ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ เพราะฉะนั้นจงระวังตัวให้ดี อย่าเป็นคนทรยศ ท่านได้ทำให้พระยาเวห์อ่อนระอาพระทัย ด้วยคำพูดของท่าน แต่ท่านยังจะกล่าวว่า พวกเราทำให้พระองค์อ่อนพระทัยอย่างไร ก็โดยกล่าวว่า ทุกคนที่ทำชั่วก็เป็นคนดีในสายพระเนตรพระยาเวห์ และพระองค์พอพระทัยคนเหล่านั้นหรือ โดยถามว่า พระเจ้าแห่งความยุติธรรมอยู่ที่ไหน พระธรรมมาลาคีบทที่3พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า นี่แน่ เราส่งทูตของเราไปเพื่อตระเตรียมหนทางไว้ข้างหน้าเรา และองค์เจ้านายผู้ซึ่งเจ้าแสวงหานั้น จะเสด็จมายังพระวิหารของพระองค์อย่างกระทันหัน ทูตแห่งพันธสัญญา ผู้ซึ่งเจ้าพอใจนั้น ดูสิท่านกำลังมาแล้ว แต่ใครจะทนอยู่ได้ในวันที่ท่านมา และใครจะยืนมั่นอยู่ได้เมื่อท่านปรากฏตัว เพราะว่าท่านเป็นประดุจไฟถลุงแร่ และประดุจสบู่ของช่างซักฟอก ท่านจะนั่งลงอย่างช่างถลุงเงิน และช่างชะล้างเงิน และท่านจะชำระบุตรหลานของเลวีให้บริสุทธิ์ และถลุงพวกเขาอย่างถลุงทองคำและถลุงเงิน จนกว่าเขาจะนำเครื่องบูชามาถวายแด่พระยาเวห์ด้วยความชอบธรรม แล้วเครื่องบูชาของยูดาห์และเยรูซาเล็ม จะเป็นที่พอพระทัยพระยาเวห์ดังในอดีต และดังในปีก่อนๆ พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า แล้วเราจะมาใกล้เจ้า เพื่อการพิพากษา เราจะเป็นพยานที่รวดเร็ว ที่กล่าวโทษนักวิทยาคม พวกผิดประเวณี ผู้สบถเท็จ ผู้บีบบังคับลูกจ้างในเรื่องค่าจ้าง ผู้บีบบังคับแม่ม่ายและลูกกำพร้า ผู้ผลักไสคนต่างด้าวให้ไปเสีย และผู้ที่ไม่ยำเกรงเรา เพราะว่าเราคือพระยาเวห์ไม่มีผันแปร โอ้บุตรยาโคบเอ๋ย เจ้าทั้งหลายจึงไม่ถูกทำลายหมด เจ้าได้หันเหไปเสียจากกฎเกณฑ์ของเรา และไม่ได้รักษาไว้ ตั้งแต่ครั้งสมัยบรรพบุรุษของเจ้า พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เจ้าจงกลับมาหาเรา และเราจะกลับมาหาเจ้าทั้งหลาย แต่เจ้ากล่าวว่า เราทั้งหลายจะทำอย่างไร ถึงจะได้กลับมา